อันเฮาเฮาขันยามมันมันมีหยามีหยังหลายๆเฮาใส่นี่ไปเขาเอิ้นอิหยังทำอะไร
จอบ
บ่บ่ขันเฮาขันเฮาสิไปจังหันเฮาไปหยัง
หลายเนี่ยเขา
เขาไปจังหันอยู่ไสเขาไปจังหันอยู่ไส
อยู่วัด
อยู่วัดอันอันอันพวกพวกหยาพวกหยังเขาเอิ้นอิหยัง
วัดพืช
ไม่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 พวกผักพวกหยังเขาเอิ้นเป็นอิหยังภาษาไทย
พัก
มันเป็นอิหยังมันเป็นอิหยัง
พืช
เออมันมันร่วมกันมันร่วมกัน
วัดพืช วัชพืช
เวลาน้ำมันเบิด
ไปร้านค้าร้านสะดวกซื้อ
ไป มือมือบ้านข่อยเฮ็ดอีหยังอยู่นี่ข่อยกวดอีหยังนั่นมือบ้านนั่น
กวาดรองน้ำ
น้ำหยัง
น้ำน้ำน้ำขี้น้ำเน่า
มือ
น้ำเสีย
มือ เออร่วมกัน
กวาดน้ำเสีย
ว้าวเขาไปแต่ละมันอยู่ไส
ปั๊มน้ำเสีย
นั่นอีหยังนะอีหยังอีหยังอันนั้นอีหยังน่ะ
กระจก
ข่อยยึดควานใช้ข่อยยึดควานใช้ข่อยยึดควาน
ทุบทุบกระจก
บ่แม่นยึดควานใช้แล้วมันเป็นหยัง
กองแตก
อันมือบ้านอันอันอยู่หน้าบ้านเขาเกี่ยวข่อยไปขนทิมนั่นน่ะ
ขยะเปียกขยะ
บ้าบ้าอันนั้นเป็นตุ้มมุมอ่ะ
กองขยะ
บ้าบ้าอันมันเป็นอ่ะเป็นคือกับคู่เขาหนังคู่น่ะ
ถังขยะเหรอ
เออ เอา
ฮะ
มันมันเป็นคือกันกับกระจกเนี่ย
ถังแตกถังอย่างเหรอ
เขาลืมไปใจเขาลืมไปใจปลาปลาเขาเห็นที่หยัง
ตัดน้ำ
มันตัดเนี่ยมันเป็นหยังมันนี่ตัดแล้วมันเป็นหยังมันนี่
บ่มีน้ำค่ะ
มันเป็นหยังบ่
น้ำหมดเหรอ น้ำ
ให้แหม่ให้แหม่
เขาถือตัดน้ำเดี๋ยวเขาไปเปิดเราเจ้าว่าวางใจ
จัดน้ำเมื่อนั้นแหม่ที่เขาเว้ากันว่า
เปิดขึ้นแล้วว่าไม่น้ำเปิดกล้องแล้วว่าไม่น้ำเออ
น้ำไม่ไหลอ่ะ
ครับบัดนี้เขาไปเปิดน้ำแต่ว่า
หมดอะไรเนี่ย
ฮะหมดเวลาไง
ไม่มันหมดอะไร หมดบ้านพัง
ของใช้ไงในบ้านครูบอกเราผิด
ไม่ แล้วน้ำไม่ไหลมันเกี่ยวอะไรกัน
ของใช้ในบ้าน
ถังขยะแตกไง ถังขยะแตกแหม่เวลา
เออ
เหลือเหลือเหลือกลุ่มไหนยังไม่ได้เล่นไหมคะ
เต็มมาละ เอา
เหลือกลุ่มไหนยังไม่ได้เล่นไหม
เอามาจะพืชถือบ่
เออ
ถือบ่
เออ
เออยามเขาไปจังหันเขาไปจังหันอยู่ใส
อยู่วัด
พวกพักพวกหยังเอิ้นอีหยัง
พืช
ร่วมกันแล้ว
วัชพืช
นั่นยึดหมองใด
อืม
อ่า